ปูไปรยาประกาศข่าวดีแฟนหนุ่มอายุห่าง 12 ปีคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนไปรยาสวนดอกไม้มีชื่อจริงว่านาตยาลุนเบิร์กเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน โดยคุณแม่ของปูไปรยาได้แยกทางกับสามีชาวสวีเดนและแต่งงานใหม่กับสามีชาวอังกฤษ ซึ่งทางด้านพ่อเลี้ยงรับปูไปรยาเป็นลูกบุญธรรมปูไปรยามีน้องชายต่างพ่อหนึ่งคน ปูไปรยาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเอสุภชัยศรีวิจิตรโดยชื่อไปรยาสวนดอกไม้ เป็นเพียงชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิงเท่านั้น โดยชื่อไปรยานั้นได้มาจากคุณเอ ผู้จัดการส่วนตัวได้หามาให้จากพระอาจารย์ที่นับถือส่วนนามสกุลสวนดอกไม้นั้น เป็นนามสกุลของคุณแม่ของไปรยานั่นเองล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ ปูไปรยาโดนแฟนหนุ่มอายุห่าง 12 ปี คุกเข่าขอแต่งงานแล้วโดยทางด้านปูไปรยาสวมแหวนเพชรเม็ดโตออกงาน พร้อมกับประกาศข่าวดีแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งพิธีจะถูกจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนหนุ่มผู้โชคดีจะเป็นใครนั้นต้องรอดูต่อไปเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน